คนเกิดวันเสาร์ ได้ไพ่เจ้าชายเหรียญหนึ่งเหรียญ Hermit Hierophant พระสังฆราช Chariot ต้องบอกเลยนะครับ ช่วงนี้คนวันเสาร์คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานการติดต่อพูดคุย มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งลูกค้าเก่าๆบุคคลเก่าๆกลับมาหาอยู่ตลอด มีคนจองงานล่วงหน้าด้วยอิทธิพลของหนึ่งเหรียญเจ้าชายเหรียญหมายถึงข่าวดี การติดต่อการหยิบจับอะไร จะมีทั้งผู้ใหญ่หรือว่าความรู้ความสามารถของคุณทำให้เป็นที่ยอมรับกับทุกๆคนได้ ช่วงนี้ต้องโชว์ผลงานโชว์ฝีมือหรือว่ากล้าที่จะแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความขยันความอุตสาหะ ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงสายมูเตรูนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องนำมาใช้ คุณจะถูกโฉลกกับหมอดู พระสงฆ์องค์เจ้า หรือบุคคลที่มีความรู้ครูบาอาจารย์ ตำแหน่งสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำคุณจะไปเป็นผู้รู้หรือกูรู หรือแม้กระทั่งการถ่ายทอด การเงินการทองทุกอย่างในช่วงนี้จะมีเข้ามา จะมีผู้ใหญ่มอบหมายหรือว่าแบ่งปันในเรื่องของการเงินการทองมีทั้งคนวันเสาร์ที่ใจบุญทำช่วยเหลือ เพราะว่าตัวคุณมีรายได้มีมรดกมีสิ่งต่างมีการเงินที่พร้อมอยู่แล้ว คุณก็พร้อมที่จะเสียสละให้กับทุกคน คนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้น ใครที่มีอุปสรรคอะไรที่ผ่านเข้ามาจะหมดอุปสรรคนั้นจะมีแต่สิ่งที่ดีเนี่ยนะครับหนึ่งเหรียญความโชคดีครับ ดวงดีครับ คุณจะมีโชคลาภดวงดีกับเลขทะเบียนรถให้โชคนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีรถพอฟังดวงจบหรือว่าดูดวงจบลองมองหารถป้ายแดงคันแรกที่มองเห็นนะครับ นั่นแหละครับจำตัวเลขไว้ให้ดีนำมาเสี่ยงโชคได้ครับ การเงินการทองมีเงินมีคนโอนให้ตลอดทั้งวัน หรือใครที่มีหนี้มีสินก็จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ รวมถึงคนที่ติดหนี้ติดสินเขาก็จะโอนเงินมาคืนให้นะครับ หรือว่าได้บางส่วน เรื่องของความรักครับ ช่วงนี้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยลูกหลานคนที่เรารัก หรือใครที่อยากจะมีลูกนะครับ ช่วงนี้จะสมหวังครับไพ่เด็กขึ้นมาเจ้าชายเหรียญแปลความหมายว่าสำหรับคนวันเสาร์ที่อยากมีลูก คุณจะได้ลูกที่ดีอภิชาตบุตรมาเกิด เรื่องของความรักคนโสดครับ ช่วงนี้ก็มักจะโดดเด่นกับเจ้าชาย คนอายุน้อย แต่มีความคิดมีสติปัญญาสิ่งต่างที่ดี เรื่องของสุขภาพครับ แข็งแรง ดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นพิเศษ รวมถึงมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับมูเตลู จะได้รับข่าวดีในเรื่องของเพื่อนฝูงกลุ่มคนหรือว่าตัวของท่านเอง คิดจะพาไปเที่ยวไปกราบไปไหว้เฮงที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับทัวร์ท่องเที่ยวจัดมูเตลู หรือแม้กระทั่งผันตัวเองมาเป็นหมอดูกูรูจะได้ดีครับ สุขภาพแข็งแรงครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือว่าใครเจ็บป่วยก็จะดีวันดีคืน รวมถึงมีคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะเรียกว่าวันนี้เฮงจริงๆสำหรับคนวันเสาร์นะครับ